อืมครับ สวัสดีครับกับผม Pee.Mejeidee นะครับ และนี่คือเกมสถานีไซฮาเตะนะครับผม ไซฮาตะ <laughs> ไซฮาเตะ ขออภัย เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญนะครับผม ซึ่งจะเป็นแบบ ทู ดี นะฮะ คำเตือนเกมนี้มีเนื้อหารุนแรงทั้ง ร่างกายและจิตใจเลือดมีเอฟเฟกต์ที่ไม่พึงประสงค์ ที่นี่คือสถานีสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ก็ไปด้วยกันจนนิรันดร์เถอะครับ สถานีปลายทางในที่สุดวันนี้วัฏจักรชีวิตแห่งการงานก็จบลงสักที ในทุกๆวันก็ต้องตื่นไปทำงานกลับบ้าน นี่มันก็เป็นทั้งหมดของชีวิตของผมแล้ว วันนี้ก็โดนหัวหน้าวีนแตกใส่อีกแล้ว แต่ผมก็สุดจะทนกับความไม่ได้เรื่องของตัวเองเหมือนกัน รู้สึกเหมือนร่างกายหนักอึ้ง เหนื่อยล้าไปหมด จนแทบอยากจะลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้ว นิดเดียว แค่อีกนิดเดียวเท่านั้น ขอพักสายตาหน่อย เดี๋ยวเสียงประกาศดังเราก็ตื่นแน่ สถานีไซฮาเตะ Next station ไซฮาเตะ เอ๊ะ นี่เราหลับเลยสถานีงั้นเหรอ ในสถานีรถไฟเงียบสนิทเลย ถึงสถานีปลายทางแล้วสินะ สวยแล้วสิ พรุ่งนี้ต้องรีบประชุมแท้ๆ ช่วยไม่ได้ งั้นเรียกเร่งนั่งแท็กซี่กลับดีกว่า เฮ้ย เพลียชะมัด เอาเป็นว่ารีบกลับก่อนแล้วกัน กดปุ่มลูกศร แล้วกดเคลื่อนที่ Z โอเค กระเป๋าใบใหญ่ของเราเองหืม เราถือกระเป๋าใบนี้ไปบริษัทด้วยเหรอ ไม่เห็นจำได้เลยเฮ้ เพื่อความแน่ใจลองเช็คของข้างในดูดีกว่า คุณได้รับผ้าเช็ดหน้าดอกไม้สีขาว เอ๊ะ นี่มันผ้าเช็ดหน้าที่มีคนให้เรามานี่นา นึกว่าหายไปไหนซะแล้วซะอีก มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง จะว่าไปมันคือดอกอะไรกันนะ มันนานมากี่ปีแล้วนะ ที่ไม่ได้ติดต่อกับเธอ ขอโทษนะ เอ๊ะ รู้สึกเหมือนได้ยินอะไรสักอย่างเลยเฮ้ ทั้งที่ข้างในไม่มีอะไรแท้ๆแต่กลับหนักจนยกไม่ขึ้น ทำไมมันถึงหนักได้ขนาดนี้นะ ขนาดใช้มือดึงประตูยังไม่ขยับเลยสักนิด เอ๊ะ เอ๊ะ เปิดไม่ได้เฮ้ นี่ประตูที่หน้าตาเหมือนนาฬิกาติดอยู่ มันมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเหรอ ก่อนอื่นลองหาเจ้าหน้าที่ก่อนดีไหมนะ ประตูนี่มันก็น่าจะเปิดได้ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนมีม่านปิดอยู่จนมองอะไรข้างนอกไม่เห็นเลย กดปุ่มหยุดรถฉุกเฉิน โอเค ลองกดดู อ่ะ มีแต่ว่าไม่กดอ่ะ มีคำสั่งแค่ว่าไม่กด งั้นก็ลองเลือกสักอันหนึ่งอันแรก คงไม่จำเป็นแล้วละมั้ง โอเค ลองอีกทีนึงเลือกอันล่าง โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โฆษณาฉันจะไม่ยอมโดนดูถูกว่าเป็นพวกกากต่อไปลองขยับเพื่อบริหารซิกแพคร่างกาย กดชิปเพื่อทำให้การเคลื่อนที่วิ่งเร็วขึ้น โอเค อ๋อ โอเค กดชิปเพื่อการเป็นการวิ่ง โอเค โอเค อันนี้ไฟปิ๊บๆอะไร ดูเหมือนเงาอยู่ตรงนั้น เหมือนมีอะไรสักอย่างติดอยู่บนเพดานเลย อืม นี่มันอะไรกันนะ อืม แต่เอื้อมไม่ถึงเฮะ โปสเตอร์หนังหวานแหววละ ฉันคิดว่าเราไม่สนใจหนังพวกเรื่องพวกนี้ แต่ที่จริงแล้วเราไม่อยากจะดูหนังแนวนี้มากกว่า มองไม่เห็นข้างนอกเลย ดูเหมือนมีอะไรดำมืดกลืนกินอยู่ เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย ลองไปดูตรงนั้นเลยสักหน่อยไหม คู่มือการขับรถไฟฟ้า โอเค ปลดล็อกด้วยรหัส รหัสไม่บอกรหัสครับ มีเขียนไว้ว่าสำหรับเจ้าที่อยู่หรอ แต่เจ้าที่ แต่จับเท่าไหร่ก็จับไม่ออก ดึงไม่ออกเฮ้ มีวิทยุไร้สายอยู่ เราอาจจะโทรต่อไปที่เจ้าที่ได้ แต่ไม่รู้วิธีการใช้งานเลยเฮ้ ตารางเวลาไม่มีอะไรระบุเขียนไว้ มีกล่องติดอยู่ที่ประตู เขียนไว้ว่าสำหรับเจ้าที่เปิดไม่ได้ มีช่องเสียบคีย์การ์ดอยู่ ถังดับเพลิงคงจะหนักน่าดู ไม่มีอะไรเลย ตรงเบาะคนขับไม่มีใครอยู่ จะว่าไปแล้วไม่ใช่เวลาแบบนี้ รถจะวิ่งแบบอัตโนมัติเหรอ ถ้างั้นเราคงต้องติดอยู่ในนี้ยันเช้า ขอที่เถอะ ทั้งที่พรุ่งนี้ต้องออกไปทำงานแต่เช้าแท้ๆ แย่ที่สุด งั้นคืนนี้นอนที่นี่ แล้วนั่งรถไฟเที่ยวแรกกลับบ้านแล้วกัน เฮ้อ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรนะ รู้สึกเหมือนบรรยากาศมันเปลี่ยนไป ลองกลับไปดีไหมนะ เอ๊ะ เอ๊ะ รุ่นพี่ เว้ย ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เมื่อกี้เดินวนจนครบแล้ว ก็ไม่น่าจะมีใครอยู่นี่นา เอ่อ รุ่น รุ่นพี่สินะครับ ตัวจริง ตัวจริงนี่นา ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ รุ่นพี่ นั่นสินะ ทัตสึนามิ รุ่นน้องที่ทำงานที่เคยสนิทกัน ถึงจะเรียกว่ารุ่นน้อง แต่ก็อายุเท่ากัน แต่เพียงแต่เขาเข้ามาช้ากว่าไม่กี่เดือน จบมหาลัยหัวดี นิสัยร่าเริงอยู่เสมอ มีน้ำใจแถมยังทำงานเก่ง ต่างจากเราโดยสิ้นเชิง ถึงแม้เราจะถูกเรียกว่ารุ่นพี่ แต่นั่นก็เป็นเพียงธรรมเนียมเท่านั้น แท้จริงแล้วลึกๆในใจของหมอนั่นคงจะดูถูกคนที่ทำงานไม่ได้เรื่องแบบเรา พอมองทัตสึนามิแล้วก็เผลอคิดว่าเขาจะดูถูกเราแบบนั้นไปซะเลยได้ เฮ้ย เพราะสาเหตุนี้เราเลยเว้นระยะห่างจากทัตสึนามิสักพักแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะมาวนเจอกันในรูปแบบนี้ พวกเราอายุเท่าๆกัน ช่วงแรกก็สนิทกันดีอยู่หรอก ว่าแต่แล้วเชียวความสัมพันธ์แบบนี้นะ พออยู่ด้วยกับทัตสึนามิแล้วรู้สึกว่าตัวเองมันไร้ค่า ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากจะอยู่ใกล้เลยเท่าไหร่ จะว่าไปแล้วผมหลับแล้วเลยสถานีสินะครับ หรือว่ารุ่นพี่เองก็เหมือนกันเหรอครับ เออใช่ ก็ว่าจะลงที่นี่แต่ประตูมันเปิดไม่ออกอะ เจ้าที่ก็ไม่อยู่ มันก็ช่วยไม่ได้ก็เลยคิดว่าจะนอนที่นี่เลยดีไหมนะ งงั้นเหรอครับ แย่จังเลยนะครับแบบนี้ อืม จะว่าไปแล้วผมก็คิดว่าจะเอางานที่ค้างกลับมาปั่นต่อที่บ้านนะครับ ทั้งที่ทำโอทีแต่ก็ยังหอบงานกลับไปปั่นต่อที่บ้านนี่นะ เหนื่อยแย่เลยนะ เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเป็นงานที่เตรียมเรื่องของเอกสารและทำโปรเจกต์ใหม่นะ เพราะงั้นถึงได้เหนื่อยหน่าย แต่ก็สนุกดีนะครับ งานแบบนั้นนะเราไม่เคยแตะเลยสักครั้งเดียว เออ ใช่แล้ว ลองใช้มือถือติดต่อไปที่สำนักงานรถไฟกันเถิดนะครับ เอ๊ะ เปิดไม่ติดนะครับ แปลกจัง ทั้งที่ตอนขึ้นรถไฟมาก็ยังมีแบตเตอรี่อยู่นี่นา เอ๊ะ หรือว่าก่อนหน้านี้รุ่นพี่ก็ได้ติดต่อเจ้าที่ไปแล้วเหรองั้นเหรอครับ บอกไปตามความจริงเลย ไม่ไม่คิดเรื่องนี้มาเลย ไม่ไม่ไม่อะไม่ได้ทำ อืม โทรศัพท์รุ่นพี่เองก็ใช้ไม่ได้งั้นเหรอครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวฉันลองเช็คดูก่อนนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนของฉันก็เปิดไม่ติดนะ อืม แบบแปลว่ารุ่นพี่เนี่ยยังตลกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย โดนพูดแปลกๆใส่สักงั้น อะไรของเขาวะเนี่ย ถ้าเป็นรถไฟก็ต้องมีวิทยุไร้สายอยู่แน่นอนครับ ลองไปดูกันเถอะครับ อืมอืมใช่ใช่แล้วล่ะ มันยากจริงๆด้วย คงเป็นเพราะไม่ได้พูดคุยกันมานานแล้ว เลยไม่สามารถพูดคุยกันแบบธรรมชาติกับทัศนามิได้ อ่าแย่ชะมัด อยากกลับบ้านเร็วๆแล้วล่ะ ถ้าเป็นรถไฟต้องมีวิทยุไร้สายอยู่แน่นอนครับ ลองไปดูกันเถอะ เผื่อจะใช้ได้นะ โอเค ไปดูที่หน้าขบวนนะเนาะ ไหนๆ กดศูนย์เพื่อติดต่อสำนักงานใหญ่สินะครับ ห้ามออกไปข้างนอกนะ หยุดนะ ห้ามออกไปเด็ดขาด อย่าออกไปเด็ด เสียงถูกตัดไป เอ่อ นี่อะไรกันน่ะ ไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องใหญ่เกิดขึ้นงั้นเหรอ อืม ดูท่าไม่ค่อยดีเลยนะครับ ถ้าติดต่อข้างนอกไม่ได้แบบนี้ ถ้าติดต่อข้างนอกไม่ได้ เราคงต้องทำ เราจะทำอะไรไม่ได้แน่ๆ เหมือนข้างนอกจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่าฉันว่าห้ามออกไปข้างนอก นายแน่ใจเหรอว่ามันจะ work เรารออยู่ในนี้เฉยๆไม่ดีกว่างั้นเหรอ อืม ผมก็เห็นด้วยกับรุ่นพี่นะครับ แต่ว่าเราต้องรู้ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นข้างนอก เราจะไม่สามารถเตรียมตั้งรับได้ทันท่วงทีนะครับ เพราะงั้นอย่างน้อยพวกเราก็ควรจะรู้ว่าข้างนอก หรือว่าที่เนี่ยมันคือที่ไหนกัน เอ่อ เอ่อ อืม คือนั่นสินะ ว่าแล้วเชียว ทัศนามิยังมีสติและตัดสินใจได้อย่างดี เฮ้ย สุดยอดเลยนะ ไม่ได้นะ หยุดคิดเดี๋ยวนี้เลย ฮารุ ถ้าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบทัศนามิในเวลาแบบนี้จิตตกเอานะ งั้นเรามาเริ่มการสำรองสำรวจพื้นที่รอบๆนี้ รับทราบครับรุ่นพี่ ถ้ามีสองคนก็จะหยิบไหวไหมนะ นั่นสินะครับ แต่มันก็สูงนะ หยิบยังไงดีล่ะ เลือกวิธีการขี่คอน่าจะได้ผลนะครับ อ่ะ เลือกวิธีนี้แล้วกัน ถ้าลองขี่คอก็น่าจะถึงไม่ใช่งั้นเหรอ เอ๊ะ ขี่คอ ล้อเล่นนะ อืม แต่ผมโอเคนะครับ เชิญรุ่นพี่ขี่คอผมมาได้เลยครับ เอ๊ะ นายแน่ใจเหรอ ขึ้นมาได้เลยครับรุ่นพี่ ผมสูงกว่ารุ่นพี่ด้วยนี่นะ ก็เข้าใจแล้วนะ ขอโทษทีนะ พอถอดรองเท้าก็ขึ้นขี่หลังทัศนามิ แล้วก็เอื้อมมือไปหยิบที่เพดาน จะหยิบมาได้แล้วล่ะทัศนามิ หลังนายโอเคไหม ครับ ผมไม่เป็นอะไรเลย ขอบคุณที่เป็นห่วงครับรุ่นพี่ ทำไมหมอนี่ถึงได้ดูดีดขนาดนี้กันนะ ได้การ์ดของเจ้าหน้าที่มาครับผม เราน่าจะใช้สิ่งนี้ตรงไหนกันนะ อ่าฮะ เพียงแค่ไม่ต้องหยิบใช้ไอเทมไปตรงหน้าก็สามารถใช้งานได้เลย ตรงด้านหน้านี้แน่นอนผมคิดว่านะครับ แปะปุ๊บ บัตรนี้พอดีกับช่องนี้เลยนะครับเนี่ย อ่า ใช้ได้ครับ ประตูเปิดออกมีกล่องบุหรี่กับพวกกระดาษห่อขนม กองโตข้างในไว้มีแต่ขยะ จะมีของที่พอจะใช้ได้ไหมล่ะครับ ลองรื้อหาดู ได้ไฟแช็กน้ำมันมาหนึ่งอัน อืม คงจะใช้แสงสว่างนี่ได้ใช้จุดไฟได้ด้วยสินะครับ จุดไฟในไม่น่าจะทำได้นะ เอ๊ะ เมื่อกี้ไฟมัน อะอะไรน่ะ ไฟกระพริบ ไว้มืดสนิทเลย รุ่นพี่ครับ ไฟแช็กเมื่อกี้ จุดไฟแช็กขึ้นมา เอ่อ ได้ได้ นี่นี่มันเลือดงั้นเหรอ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีใครอยู่ที่นี่กันแน่ แล้วใครเป็นคนทำ กองเลือดมหาศาลสีแดงฉาด กระจายออกมาเป็นวงกว้าง มันง่ายมากที่จินตนาการว่าเกิดอะไรขึ้น มีกลิ่นเลือดทำให้รู้สึกอยากจะสำรอกออกมา ไม่ไหวแล้ว ทั้งเพลียจะไม่ไหวแล้ว น้ำย่อยค่อยๆ เคลื่อนตัวผ่านกระเทาะ ตีขึ้นมาถึงลำคอ ไม่ไหวแล้ว ไม่มีไอออกมาเลย เอ๊ะเอ๊ะรุ่นพี่ไหวไหมครับ ดูท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะครับเนี่ย ถ้านี่มันคือฝันแล้วก็ช่วยรีบตื่นมาสักทีเถอะ เอาละครับผมเนื้อเรื่องต่อจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก็ต้องฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดแชร์กด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตาม กดหากดเหวอะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมีในการทำคลิปต่อไปนั่นเองครับ เราติดตามชมตอนหน้าตอนต่อไปกันเลยนะครับ